อ่าสวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
อ่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเปมิกาเสียงหานค่ะ
อยู่จังอยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
โรงเรียนอนุบาลบ้านรักเด็ก
อยู่จังหวัด
เชียงราย
เชียงรายนะอ่ะพร้อมเปล่า
พร้อม
พร้อมนะอ่ะมาเตรียม เซตศูนย์
พร้อมหนึ่งสองสาม
อ่ะพร้อมแล้วนะครูจะบอกโจทย์แล้วนะลูกบวกห้า
บวกห้า
บวกสอง
บวกสอง
บวกอีกสอง
บวกสอง
เซต
เก้า
เก้าบวกหก
บวกหก
บวกสาม
บวกสาม
ลบเก้า
ลบเก้า
เซต
ศู
ศูนย์บวกสาม
นย์ บวกสาม
บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
บวกห้า
บวกห้า
ลบสี่
ลบสี่
ลบห้า
ลบห้า
บวกหก
บวกหก
บวกอีกสอง
บวกสอง
บวกอีกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
ลบสี่
ลบสี่
เซต
ห้า
เยี่ยมมากลุงอ่ะเพื่อนๆตบมือให้น้องหน่อยเร็ว เก่งมากลูกเก่งมากจ้ะ